นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ
ผลไม้ใครอะเยอะจัง
ของหนูค่ะ
อ๋อ ดีใจจังเอามาให้กิน
เอ่อที่บ้านมันเยอะค่ะ ราคามันถูกค่ะ มันราคาไม่ถึงสิบบาท หนูก็เลยมาให้กินค่ะ
อ๋อ นึกว่ารักเราตลาดอย่างเงี้ยราคาตกเนี่ยแล้วอยู่พลังงานเอาไปช่วยอะไรเขาได้ทำอะไร
เรามีห้องเย็น
ห้องเย็นอะไร
ใช่ค่ะ
ห้องเย็นหรือตู้เย็น
ห้องเย็นค่ะ ห้องเย็นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
มันเป็นยังไง
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดู
ไปพวกเราไปดูห้องเย็นกัน
ไป
จันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ
ก็เมื่อก่อนนะครับเรามีการรวมกลุ่มเป็นแบบกลุ่มผู้ปลูกผลไม้แล้วทุกคนก็จะแบบมีการคัดคัดผลไม้ส่งออกส่งในประเทศส่งตามห้างคัดคุณภาพแล้วมันก็จะมีบางส่วนเนี่ยที่มันไม่สวยหรือลูกเล็กหรืออะไรใดๆพวกนี้เราก็เริ่มแบบมีการแปรรูปกันเมื่อแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะ หลังจากที่เราเห็นโครงการผ่านทางสภาเกษตรเนี่ยเราก็เลยสอบถามทางสภาเกษตรว่าโครงการนี้ต้องทำอย่างไรอะไรยังไงบ้างจริงๆเราทำอะไรอยู่ยื่นเอกสารประกอบต่างๆแล้วทางพลังงานจังหวัดเนี่ยก็โทรมาถามใช้ไฟกี่เฟสแล้วกับอัตราค่าใช้ไฟปัจจุบันของเราเท่าไหร่ทางสภาเกษตรกับพลังงานจังหวัดก็เลยร่วมร่วมมือกันทำข้อมูลตรงเนี้ยจนมันผ่านไปได้แล้วสุดท้ายทางอบตวังสับปะรดเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ยื่นโครงการในระยะเริ่มแรกเนี่ยมีตู้เย็นประมาณห้าตู้เนี่ยค่าไฟเราก็ขึ้นไปประมาณห้าถึง ประมาณ ห้าพัน บาทแต่พอเราทำห้องเย็นเนี่ย capacity มันประมาณหก หกตันห้องเย็นหกตันช่วงที่เราโหลดของหนักๆเนี่ยค่าไฟมันพุ่งไปถึงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทช่วงที่เก็บรักษาเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทจากห้ากิโลวัตต์เราก็ควรจะเพิ่มอีกประมาณสิบกิโลวัตต์ลดค่าไฟจนกระทั่งมันเหลืออยู่ประมาณ สามพัน บาท ต่อเดือนซึ่งมันเป็นค่าไฟในระดับที่เราเรารับได้แล้วในการบริหารในกลุ่มสมาชิกเนี่ยถ้าโดยปกติถ้าเราไปฝากห้องเย็นที่อื่นเนี่ยมันจะเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ บาทแล้วแต่ว่าห้องเย็นระดับไหนนะครับ เรารับฝากในราคาสมาชิกเนี่ยอยู่ที่สองบาทต่อกิโล จากเมื่อก่อนที่เราขายผลสดเนี่ยมันจะมีส่วนที่คัดออกแค่ผิวไม่สวยเราก็เลยเริ่มแบบเริ่มเก็บปีเนี้ยที่เราเก็บเราเก็บเนื้อกับน้ำไว้เนี่ยประมาณหกตันจากผลสดจะประมาณเกือบยี่สิบตันเราร่วมกับทางใต้ด้วยนะ เราเราแชร์โน้ตฮาวว่าเราทำอย่างไรเวลาทางใต้มี ลูกค้าโน้ตฮาวเดียวกันเราก็แชร์ตลาดกัน ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดทำอะไรกับมันต่อไป ในอนาคต แบตเตอรี่ไหมที่จะไปลดไฟกลางคืน มันก็ cover น่าจะลดจาก สามพัน สี่พัน บาทอาจจะเหลือพันบาทก็ได้ในอนาคตเมื่อก่อนนะเวลาเราทำงานในสวนเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าเราต้องการแดดร่มๆเนี่ยไม่ใช่แล้วเรารู้สึกว่า แดดจัดๆเนี่ยแหละประหยัดจริงๆขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ Success Story ของจังหวัดจันทบุรี ครั้งหน้าเราจะพาคุณไปพบกับ Success Story ที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไป
จันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรี